ครับในลำดับต่อผู้เล่นหมายเลขสิบสองธนวัฒน์บานช้างผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดอนุพงศ์พรหมชาติผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าวัฒนาพายนุ่ม ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ดิปิโก้วิลลี่เออร์เนสผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้าชัดชัยลำมหิตผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจ็ดจูรุสบีสผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าชางทินวอนผู้เล่นหมายเลขนาคเอี่ยม ผู้ฝึกสอนพลตรีอำนาจเฉลิมชวลิตผู้จัดการทีมยี่สิบแมทิส ผู้เล่นหมายเลข ผู้ทำประตูได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดอนุพงศ์พรหมชาติบัตเตอร์ ผู้ทำประตูแก่ผู้เล่นหมายเลข ทำประตูได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่จักรพันธ์เป้ากลาง ทดเวลาการแข่งขันสองนาที ผู้ทำประตูได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสามมาร์คซิก้า หมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมสองสามโม NSRU FC นะครับ